ไหลเลยฮะ
สวัสดีครับ ขอบจ่าเอ็มนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการเดินทางทั้งวันครับ น่าจะเดินทางทั้งวัน อ่าไม่ได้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 จัดเลยครับ จุดพักรถนะครับ จุดแรกครับ วันนี้ ที่อำเภอกุมภาวานะครับ กุมภาวาอุดรธานีนะครับ จุดพักรถจุดแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรรองท้องก่อนนะครับ หิวข้าวแล้วนะครับ จุดพักรถจุดแรกนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรรองท้องก่อนนะครับ น่าจะเข้าเซเว่นนะครับ น่าจะเข้าเซเว่น เป็นปตทนะครับ ปตทอยู่กุมภาวานะครับ น่าจะเป็นฮอทดอกนะครับ เดี๋ยวไปดูฮอทดอกกับน้ำเปล่านะครับ ท้องท้องไปก่อน ขนมปัง นี่นะครับ บรรยากาศวันนี้การเดินทางทั้งวันนะครับ ไปราชการที่อ่างทองนะครับ อ่างทอง ระยะทางน่าจะ ประมาณแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงนะครับ ระยะทางไกลนะครับ ไกลมาก ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe MU NINE Channel ด้วยนะครับ เป็นเป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้น่าจะเดินทางทั้งวันนะครับ เดี๋ยวเอ็มถ่ายบรรยากาศ เผื่อมีสถานที่ท่องเที่ยวมีบรรยากาศวิวดีๆนะครับ ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมก็จะเก็บ บรรยากาศระหว่างการเดินทางไปจังหวัดอ่างทองให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าเซเว่นนะครับ เข้าเซเว่นไปเติมพลังก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ